มากเลยครับ
เฮ้ย
เสียงใครอ่ะ
ลำดวน
เฮ้ย
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายรูปร่างสง่าผ่าเผย
ใครก็ไม่รู้
พี่เห็นเอารถมาจอดตรงหน้าเวทีเราแล้วเดินมาหาเรา
ใช่เหรอ
ใครลือเป็นใคร มาตบมือปอแปะ
นี่ จะบอกให้เอาบุญนะ ฉันมีนามว่าออกหลงเดือน
แล้วไง ออกหลงเดือน
เป็นลูกของพ่อขุนด่าน
เป็นลูกพ่อขุนด่าน
ใช่
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ด่านไหนวะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่ใครต่อใครจะมาเดินพลุกพล่านกันได้ง่ายๆสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านพ่อขุนด่านแล้วฉันเนี่ยลำดวนและพี่กะดีก็คือลูกสาวในไส้ของพ่อขุนด่าน
ใช่
เป็นใครกันแน่
ด่านไหนด่านเหนือด่านใต้
ลูกสาวในไส้ของพ่อขุนด่าน
เอาไง
นี่ที่บอกว่าเป็นลูกนะ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกชายหรอก แต่อยากเป็นลูกเขยต่างหาก
เป็นลูกเขยแล้วเมียสองคนเลือกถูกหรือเปล่า
ตะเภาแก้วตะเภาทองเลย
ใช่
ระหว่างชาย หนึ่งคนกับผู้หญิงสองคน ถ้าจะให้ฉันเลือก
อย่าบอกนะว่าจะเลือกเขา
ฉันขอเลือก
อย่าสิ
ชุดสีเหลืองแล้วกัน
ว่าแล้ว
ไปหาคู่ตรงบ้านบอลแล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาหนุ่มๆแถวดอนใหญ่นี่ก็ได้
ลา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  ลาลา ลาลา ลา โอ้ขวัญตางามจริงช่างพริ้งพราว เห็นเจ้าสาวสถานตันสวงพี่ โปรดเยื่อใยน้ำใจในไมตรี อย่าหลีกลี่เลือนลางนางนี้นา
ลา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  เมื่อได้ฟังคารมสำราญชายเมื่อสมัยก็ทิ้งยิ่งไรค่า อยากจะจำฝังใจในวาจา โอ้ถอยหาอ่อนถอยให้รอยแรง ลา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  ลา
พี่สาบานรักนิรันดร์และมั่นคง อย่าลืมลงหัวใจไม่เคยแกล้ง โปรดเมตตามิ่งมิตรอย่าคิดระแวง อย่านายแนงอำลาพี่อาลัย
เมื่อยามชายปากหวานคันคำลอย สุดทอดท้อฤทัยใจได้ อย่ามอบรักจากฤดีให้พี่ชายแต่อย่าหมายคำลวงช้ำสวงเศร้า
โอ้แม่คุณแก้มขาวลูกสาวใคร
ลูกรุ่งทิพย์
บอกได้ไหมหัวใจพี่รักเจ้า
อย่าได้น้อยพ่อ ต่อ
ลูกสาวรุ่งทิพย์จันทรา
จูบแก้หนาว นวลปราง จะแปลมปลี
ว้ายตายแล้วทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกัน
พี่ก็ดี
จ้า
ฉันจะขอนั่งคุยกับลำดวน
ได้เลย
พี่ดูทนทางด้วยนะ
ได้เลยจ้าคุยเลย
ถ้าหากว่าพ่อหรือใครมาส่งเสียงให้ดังเลยนะ
โอเคจ้า
รีบมาหาลำดวนไม่รู้อยู่